ไปดูกันที่เรื่องของวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้านี้กันบ้างนะคะจังหวัดสงขลาได้มีการจัดประชุมค่ะในการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ค่ะในชื่องานสมิลาสัญญารักปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งวันนี้นายอำเภอเมืองสงขลาได้มีการจัดประชุมเตรียมจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักนะคะคุณผู้ชมโดยใช้ชื่อเหมือนเดิมเลยค่ะปีนี้ก็คือสมิลาสัญญารักปีที่ 3 ค่ะซึ่งทางด้านนายชัยพรนิยมแก้วปลัดอำเภอเมืองสงขลากล่าวว่าอำเภอเมืองสงขลาปีนี้นะคะก็ยังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวค่ะจึงได้มีการดำเนินโครงการจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์ค่ะ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ภายใต้ชื่องานก็คือสมิลาสัญญารักปีที่ 3 โดยจะจัดขึ้นบริเวณศาลาไทยแหลมสมิลาหรือว่าหน้านางเงือกนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คู่บ่าวสาวนะคะได้มาร่วมกันจดทะเบียนรับรองสิทธิ์คู่สมรสในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันค่ะซึ่งกิจกรรมในปีนี้นะคะเป็นการจัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วค่ะโดยกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยนะคะการเดินขบวนแห่ขันหมากของคู่บ่าวสาวพิธีคล้องพวงมาลัยสวมมงคลแฝดพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และก็น้ำประสาทพรรวมไปถึงพิธีจดทะเบียนสมรสและก็กิจกรรม After Party ในช่วงเย็นของวันเดียวกันค่ะ สำหรับคู่บ่าวสาวที่สนใจนะคะฝากประชาสัมพันธ์เลยใครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะสำหรับโครงการสมิลาสัญญารักปีที่ 3 ก็สามารถที่จะยื่นเอกสารนะคะลงทะเบียนสมัครได้ที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลาตั้งแต่วันนี้จนถึง 10 กุมภาพันธ์เดือนหน้าฟรีนะคะยืนยันเลยว่าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเพียงแค่คู่สมรสนำเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหนังสือเดินทางหรือว่าหนังสือรับรองสถานภาพบุคคลจากสถานทูตหรือว่าสถานกงสุลหากคุณเป็นชาวต่างชาตินะคะซึ่งก็บอกว่าสามารถตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดการจดทะเบียนสมรสไปได้ที่เว็บไซต์ เมือง-sk.go.th นะคะหรือว่าที่สำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองสงขลาหรือจะโทรศัพท์สอบถามกันไปก็ได้ที่ 074-313-909 ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมนี้ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวค่ะ